ต่อเนื่องกับแผนฟื้นฟูกิจการการบินไทยกันบ้าง ล่าสุดเนี่ยศาลล้มละลายกลางสั่งยกเลิกแผนแล้วนะคะ หลังจากที่การบินไทยทำตามเงื่อนไขเรียบร้อย หลังจากนี้ก็เตรียมที่จะเลือกประธานบอร์ดคนใหม่ค่ะ และนำหุ้นกลับมาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งค่ะ ศาลล้มละลายกลางนะคะใช้เวลาอ่านคำพิพากษาหนึ่งชั่วโมงก่อนจะสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยค่ะหลังจากบริษัทยื่นคำร้องขอยกเลิกการฟื้นฟูกิจการ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเพราะทำตามเงื่อนไขของแผนฟื้นฟูครบ สี่ ข้อแล้วหลังจากนี้ก็จะเลือกประธานบอร์ดการบินไทยคนใหม่นะคะและเดินหน้าขออนุญาตหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องเพื่อนำหุ้นการบินไทยกลับเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งคาดว่าจะเสร็จในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมหรือต้นเดือนสิงหาคมนี้ฟังเพิ่มเติมจากคุณปิยะสวัสดิ์ค่ะ
คือการการ ส่งมอบทรัพย์สินเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกมันก็คือมีรายการทรัพย์สินเยอะแยะเลย ที่เราจะต้องส่งมอบ เอ่อ เหมือนตอนที่ ผู้บริหารแผนก็เคยรับมาจากผู้ทำแผนเมื่อสี่ปีที่แล้วแล้วก็เรื่องกลยุทธ์ต่างๆกรรมการใหม่ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ ก็แล้วแต่ว่าไอ้กลยุทธ์นั้นดำเนินการไปแค่ไหนถ้าเผื่อว่ามันมีการผูกมัดแล้วเซ็นสัญญาไปแล้ว ก็อาจจะไม่สามารถไป ไปแก้ไขได้นะครับแต่ว่าไอ้แผน ในอนาคตของเราตอนนี้ที่ผู้บริหารแผนได้ทำเอาไว้เนี่ยมันมีความชัดเจน พอสมควรที่จะให้เดินหน้าต่อไป
ส่วนปัญหาตลาดหุ้นไทยที่มีสภาพตลาดไม่ดีเท่ากับตอนที่การบินไทยเปิดขายหุ้นเพิ่มทุนคุณปิยสวัสดิ์มองว่าปัจจัยเรื่องผลประกอบการที่ดีเนี่ยจะสร้างความมั่นใจให้แก่นักลงทุนได้นะคะแม้ว่านักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่ได้เดินทางมาแต่ผลประกอบการก็ดีต่อเนื่องส่วนเรื่องของการขยายเส้นทางบินไปสหรัฐยังไม่แน่นอนค่ะเราต้องดูความคุ้มค่าและประเมินความเสี่ยงแต่ถ้าขยายเส้นทางไปสหรัฐก็ต้องหาเครื่องบินเพิ่มสำหรับการมากลับมาจ่ายปันผลนะคะตอนนี้บริษัทเริ่มมีกำไรสะสมและตามนโยบายเนี่ยสามารถจ่ายเงินปันผลได้แต่การชำระหนี้ยังต้องเป็นไปตามแผนฟื้นฟูนะคะซึ่งยังมีภาระหนี้ที่ต้องจ่ายจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อีกประมาณ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ
ท่านผู้ชมฮะโดยเฉพาะท่านที่ถือหุ้นการบินไทยไว้นะครับคาดกันว่าการบินไทยจะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยประมาณเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับถามว่าผมตื่นเต้นไหมผมเฉยๆนะฮะต้องเล่าให้ท่านผู้ชมที่ไม่ได้เป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ฟังก่อนการที่เขา ใช้แผนฟื้นฟูเพราะก่อนหน้านี้เขาขาดทุนฮะเขาล้มละลายฮะล้มละลายคืออะไรหนี้มากกว่าทุนฮะเพราะฉะนั้นพอเข้าไปเขาจะใช้วิธีในการตัดหนี้ยืดหนี้และจังหวะในการเข้าในเรื่องของการฟื้นฟูจังหวะดีด้วยครับเพราะอะไรครับหลังโควิดทุกสายการบินกำไรหมดฮะเพราะค่าตั๋วแพงขึ้นคนแข่งขันน้อยลงเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะมีการหลุดจากแผนฟื้นฟูนะครับถามว่าเราหวังยังไงในการบินไทยกลับมา เที่ยวนี้สิ่งที่เราหวังก็คือเราไม่อยากเห็นภาพการเมืองเข้าไปแทรกแซงการบินไทยครับสิ่งที่เราหวังก็คือการพัฒนาในเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบกับประชาชนที่ดีขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยขึ้นการบินไทยเคยจองตั๋วไหมครับ จองบอกว่าเต็มแต่ขึ้นไปว่างอะฮะผมคิดว่ายุคนี้มันน้อยลงนะครับเพราะมีการพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมแต่เราก็หวังจริงๆว่าหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมืออาชีพครับ
เชียร์เต็ม max กับโมโนแม็กทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้